สวัสดี สามพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะสวัสดี สามพันหนึ่งร้อย คนดูแม่ใครเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดี สามพันหนึ่งร้อย คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วเออ สามพัน แล้วโอเคมา สามพัน แล้วก็ สามพัน แป๊บหนึ่งนะ สวัสดีแม่ๆทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะแฟดหาย สวัสดี สามพันสี่ร้อย คนดู สวัสดี สามพันสี่ร้อย คนดูนะคะ สวัสดี สามพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วนะคะฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน สามพันสี่ร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะ สามพันห้าร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนเลยค่ะนะคะใครอยากได้เลขอาจารย์นะคะใครอยากได้เลขอาจารย์ใครอยากได้เลข โพยนะคะใครอยากได้เลขอาจารย์ใครอยากได้เลขโพย ใครอยากได้เลขอาจารย์ใครอยากได้เลขโพยนะคะทักไปขอในลิงก์เลยค่ะ ใครอยากได้เลขอาจารย์ใครอยากได้เลขโพยทักไปขอในลิงก์เลยจ้ะ เลขอาจารย์เลขโพยทักไปขอในลิงก์ได้เลยเลขอาจารย์เลขโพยทักไปขอในลิงก์ได้เลยนะคะเลขอาจารย์ทักไปขอในลิงก์ได้เลยนะคะเลขโพยแป๊บหนึ่งนะแอดมินยังยังเตรียมไม่เสร็จนะคะ เพราะว่ากันโดนก๊อปนะแม่มันเลยต้องแต่งแต่งต้องต้องเอ่อทำสัญลักษณ์นิดนึงนะคะป้องป้องกันคนก๊อปนะใครตามเลขโพยจะรู้ว่างวดที่แล้วหนูแทงแค่สี่หางตัดออกหนึ่งหางเหลือสามหางเน้นๆด้วยซ้ำตัวละสองหมื่นห้า ใครที่อยากตาม ใครที่อยากตามเลขโพยหนูนะคะใครที่อยากตามเลขโพยหนูรอเลยนะคะรอเลยแต่ใครจะเอาเลขอาจารย์นะคะเพราะว่างวดที่แล้วอาจารย์ให้สามสองเม็ดเดียวที่หนูบอกในไลฟ์เนาะเพราะว่าหนูที่หนูไม่ได้ให้เลขอาจารย์งวดที่แล้วเพราะว่าเลขอาจารย์ตรงกับเลขที่เราให้ไปแล้วหนูให้เจ็ดสามสองเนาะและอาจารย์ก็ให้มาสามให้ให้มาให้มาสามสามสองมันก็เลยตรงกันกับงวดที่แล้วนะคะเอ้ยอาจารย์ให้อะไรนะสามสอง ที่สามสองเม็ดเดียวเลยเนาะ อาจารย์ให้สามสองเม็ดเดียวเลยมันเลยตรงกับเลขที่ให้ไปแล้วหนึ่งก็เลยไม่ได้ให้ซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นแต่ว่าเลขงวดนี้ใครอยากได้เลขอาจารย์ที่ขอกันมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะ ใครอยากได้เลขอาจารย์ ทักไปขอได้เลยค่ะใครอยากได้เลขอาจารย์ทักไปขอได้เลยนะคะ ใครอยากได้เลขอาจารย์ทักไปขอได้เลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคือมันไลฟ์ชนกันนะคะพี่แม่แม่มันไลฟ์ชนกันนะไม่ไม่ใจไม่ไม่ใจร้อนนะคะใจเย็นๆนะ ใจเย็นนะแม่ อยากถูกหวยต้องใจเย็นนะคะคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย เลขอาจารย์ทักไปขอได้เลยค่ะเลขอาจารย์ทักไปขอได้เลยอาจารย์มีตัวอาจารย์เน้นให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะบนหรือล่างอาจารย์เน้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วเลขอาจารย์ทักไปขอได้เลยนะคะ งวดที่แล้วอาจารย์ได้สามสองแล้วอาจารย์ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดที่แล้วอาจารย์ได้สามสองแล้วอาจารย์ก็ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะนั่นคือความปังยิ่งกว่าปัง หนึ่งยังไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งเลยอาจารย์ถูกรางวัลที่หนึ่งโชว์ลูกศิษย์เลย สวัสดี สามพันสองร้อย คนดูใครเอาเลขอาจารย์นะคะทักไปขอในลิงก์เลยนะคะใครเอาเลขอาจารย์ทักไปขอในลิงก์เลยจ้า ทำไมเสียงไม่มีอ่ะ
เสียง เสียงอะไร เสียง โอ้ไปดูเปิดรถ แล้วก็รถมา
ไม่ใช่เครื่องนี้ไม่เกี่ยว
อืม เพลงใช่ไหม
ใช่ เพลงไม่ขึ้น
เสียงเบานะ แต่เบา อืม มีแต่เบา
ข้างล่างเลขอะไรวะ
ข้างล่างเหมือนเลขเก้า เหมือนไหม ก็เหมือนเลขเก้า ใครจะเป็นศูนย์สอง
เห็นไหมเห็นเลขไหม เห็นเลขไหมคะสวัสดีหนึ่งหมื่นเก้าร้อยคนดูข้างล่างใครเห็นเป็นเลขอะไรอ่ะคอมเมนต์หน่อย ข้างล่างใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์หน่อยหนูพยายามมองอยู่ข้างล่างไม่เก้าก็แปด ข้างล่างไม่เก้าก็แปด หรือว่าศูนย์ศูนย์หนูไม่รู้อ่ะแล้วแต่คนเห็นนะ แล้วแต่คนเห็นนะ อ่ะใครแคปแล้วแคปนะแคปนะ ไกลเหรอแป๊บหนึ่งเด้อหนูปรับให้ หนูปรับให้นะคะ อ่ะเออแป๊บหนึ่งเด้อหนูปรับให้ เห็นที่พาน อ๋อเหรอใครเห็นที่พานเลขอะไร ตามนั้นเลยแม่ เห็นเลขอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะ ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้เอ่อเลขโพย ใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอได้เลยจ้ะ ใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอได้เลยในลิงก์ที่ปักหมุด ใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะด่วนๆนะเลขโพยนะคะหนึ่งนาทีหนึ่งปิดไลฟ์นะอีกหนึ่งนาทีหนึ่งปิดไลฟ์ใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอในลิงก์เลย เอาใกล้กว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เห็นไหมเห็นไหมแม่ เห็นไหม เห็นเป็นเลขอะไรอ่ะ บอกหนูด้วยเห็นแล้วบอกหนูด้วย หนูมองไม่ออก หนูมองไม่ออกเลยใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดจ้า ใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดค่ะ ใครยังไม่ได้เลขโพยทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยจ้า เลขโพยนะใครยังไม่ได้ทักไปขอในลิงก์ที่ปักหมุดนะคะ บอกเขาว่าขอเลขโพยแม่น้ำหนึ่งหน่อยแม่น้ำหนึ่งแทงอะไรอีหนึ่งแทงอะไรอะงวดเนี้ย อีหนึ่งแทงอะไรอีหนึ่งแทงตัวเท่าไหร่งวดนี้ขอหน่อยบอกเงี้ย ทักไปขอในลิงก์เลยค่ะทักไปขอในลิงก์เลย ที่พานเหรอเอาใครเห็นอะไรว่าว่างั้นเลยนะใครเห็นอะไรว่าตามนั้นเลยใช่มีคนเห็นที่พานแต่ที่พานหนูเห็นเป็นหน้าหน้า หน้าพ่อแก่
เอานะ
แล้วก็แก่
หนูเห็นหน้าพ่อแก่ที่พานชัดมาก
นี่นะคนลุก
เออเนี่ยนั่งขนลุกกันอยู่กับประโดดเนี่ยคือจ้องอ่ะ
เลขโพยไปขอในลิงก์เลยจ้าเลขโพยไปขอในลิงก์เลย หนูจะปิดแล้วนะหนูจะปิดไลฟ์แล้วนะแคปหน้าจอกันเลยนะหนูจะปิดไลฟ์แล้วนะ งวดนี้หนูรักตัวเนี้ยหนูรักตัวเนี้ยหนูรักเขา หนูรักตัวที่สองเนี่ยตัวกลางเนี่ยหนูรักเขา โอเคไหมใครเห็นพานเพราะใครเห็นที่พานเป็นเลขอะไรหนูเห็นที่พานเป็นเป็นหน้าพ่อปู่ ทักแล้วรอเลยค่ะแอดมินกำลังไล่ส่งให้เด้อ แอดมินกำลังไล่ส่งให้เด้อแม่แม่